I ทำตามที่ you บอกแล้ว
คือ
S and P ห้าร้อย
จริงปะ
S and P ห้าร้อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ S and P นี้เขาซื้อ S and P แต่ว่าก็ S and P ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะ แต่หมายถึงว่าไม่ใช่อันนี้
รวยยังเมื่อไหร่จะรวย S and P ห้าร้อย I ซื้อมาห้าร้อยสองด้วย
S and P ห้าร้อยหมายถึงกับ Index S and P ห้าร้อย
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ แต่อันนี้เอาไปกินได้ อันนี้เอาไปกินได้
โอเค
อันนี้เอาไปกินได้ นี่คือ
S and P
วัด
คำแนะนำการลงทุนอีกไหม นอกจาก S and P ห้าร้อย
ไอ้ว่าลงทุนกับธุรกิจที่เรารักสินค้าเขาครับ คือเราต้องตื่นเต้นกับสินค้าอนาคตของเขา อย่าซื้อหุ้นเพราะเรารักสินค้าของเขาปัจจุบัน เพราะอันเนี้ยมันสร้างขึ้นมาแล้ว so เราต้องเลือกหุ้นที่เราตื่นเต้นกับสินค้าของอนาคตของเขา so เราตื่นเต้นกับแบบเฮ้ยอนาคตเนี่ยอันนี้จะเป็นประมาณไหนวะ
อ่ะ
รถจะขับเองได้ปะวะ ซื้อหุ้นที่กำลังสร้างอนาคตที่เรากำลังตื่นเราเราเราตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะ
อืม
โอเค
ลงทุนตามสินค้าครับ อย่าลงทุนตามแบบเพื่อนตามกูรูไม่สำคัญ ลงทุนตามสินค้า และเราเป็นผู้บริโภคเราเรารู้ว่าสินค้าไหนน่าสนใจ และเราอยากจินตนาการว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน ลงทุนกับธุรกิจที่กำลังสร้างอนาคตที่เราคิดว่ามันจะเป็นไปได้
โอเค ได้แต่ไม่ใช่ S and P อันนี้ เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้